สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube จารอ๊อด สายจ๊กครับ วันนี้ทำงานสายนิดหน่อย มาเยี่ยมเยือนทีมงานบุรีรัมย์ครับ มาวิ่งงานอยู่ที่อำเภออยู่ที่ บ้านพร้าวนะฮะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยือน นะครับเพิ่งกลับมาจากหนองคายมั้งได้เห็นโพสต์ไปครั้งหนึ่งว่าอยู่หนองคายฮะ มาเห็นโพสต์อีกครั้งหนึ่งก็เห็นอยู่นี่แหละ อยู่บ้านพร้าวนะฮะเส้น ที่ผมผ่านไปทำงานทุกวันพอดี อยู่กับ XCMG ครับ135รถดำ2คันชอเจริญ เอาสติกเกอร์มาฝากครับ อันนี้ชอซอแซมลำบอกเลยซอแซมลำ โอ้รถตำตัวนี้ สวัสดีครับ3คันเนาะ
ครับ
เทเลอร์คันหนึ่ง
ครับเทเลอร์ครับท่านครับ ผมมีจะไปครับติดไมโครนั่น
ติดไมโครนะบ่
ครับพอตะเกามันอยู่นี่ได้เลยตุ๊กตาลงไป
โอ้ เป็น4ใบ
แล้วก็เที่ยเขาจะเข้า
<laughs>
อันนี้ก็สิเขางานด้วยกันครับ
แม่น พอดีค่าลูกน้อยอยู่
รอบ
เป็นตาแล้วง่ายป่ะนี่
ครับว่าแล้วก็สิย้ายไป ต้นหนองบัวครับกัน
มีแถวหนองบัววะ
ครับมีครับ
ยะ
แถวคนส่งนี่เหรอ
บ่ อันหนองคายสิไปย่ำใดบ่นี่
หนองคายหน้าฝนครับฝนก็คักไปแล้วครับ
โอ้หน้าฝนแล่นได้อยู่ที่หน้าฝน
ได้ครับเป็นลูกล่างหลายหรอก
อ๋อ
บ่ไปเบิ่งกันครับ
ฮะ
จักรอบวัน
โอ้ยมันบ่ทันแล้ว8 โมงกว่าแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวบอกจากมือแล้วเดี๋ยวก็เข้ามาอีกล่ะ
ครับ
บ่ได้ไปใส่หรอก
เขามาจะไปพอกันที่พุ่นว่าบัดนี้
ฮะ
อยู่หม้องใหม่นะครับบัดนี้
ของไม่
อยู่ทาง
ขนส่ง
ครับทางขนส่ง
ขนส่งก็ไกลไปหน่อยเดียว
ครับนั่นแหล้วโอ้อยู่แค่งานอยู่พอดีครับอยู่
แม่นี่อยู่ ใกล้ๆฟาร์มหมูนี่ ฟาร์มหมูณัฐพงษ์นี่
อ๋อ
มันเข้าซอยหันล่ะสุกเกษม
ใกล้ๆกันแล้วครับ
แม่น แล่นไปคราวเดียว
ครับก็อยู่ <laughs> จะคลิปว่าน่ะ
ขับเองมัน
ครับเขาเองครับ
<laughs> กินข้าวแล้วบ่
นั่งแล้วครับเอาสิแล่นไปหน่อย
โอ้
เราจะได้ยัก7-8แถวให้กินแล้ว
เอารถรวมบ่นี่
รวมครับ เดี๋ยวเบิ่งงานกันครับ กินมากกันครับ
<laughs> รถดำว่างเพียบเลยอยู่นั่น
งานหลายครับ
<laughs>
ซุ่มหนองคายเขาจะลงมาให้กันนะครับ
อ๋อ
ซุ่มหนองคายเขาจะลงมา แล้วดินงามมาให้เขา
แม่นดินแดงดินอันนี้
ไม่ให้ ดินปลูกทุเรียนคนนี้เลย
เพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นขุดสาหรือจังได
ลอกหน้า
โอ้ลอกเฮ็ดหน้าไปต่อไป
เขาลือให้มัน ที่ลอกได้ลอกเดียวแล้วอย่างเท่มัน
โอ้ อ๋อ เดี๋ยวจังบอกกันนี่บ่กี่มือดอกงานครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วเราจะพอกันอยู่บนเราใกล้ๆกันแล้วครับ
ครับผม ครับ ไม่มีเวลาครับ เดี๋ยว เพราะว่าเสียโบ๊ทรออยู่นะครับ มีสติกเกอร์ตีเล็กด้วยนะครับ ชื่อทีมงานก็คือสอนะครับแช่มรำสอแช่มรำใครรู้จักบ้างนะฮะ เทเลร็อกกี้ คันนี้ เดี๋ยวผมต้องขอตัว จบคลิปก่อนครับเพราะว่า เวลาเร่งรีบมาเอาสติกเกอร์มาแจกครับ ใครอยู่ใกล้ก็ได้ฟรีครับ <laughs> ผ่านใครผ่านหรือมาหาได้ฟรีแน่นอน แต่ว่าจัดส่งนี่ผมไม่มีเวลาจัดส่งเลยครับ ไม่มีเวลาจัดส่งให้ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าส่งอะนะครับ เพราะผมก็ขายไม่แพง ขายให้ FC ขายไม่แพงนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำ YouTube ได้เงินเยอะเหมือนเขานะฮะ ปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งครับ 3,000 เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาได้ทำ เพราะว่าไม่ได้เน้นนะครับไม่ได้เน้นเท่าไหร่กับการถ่าย YouTube เนาะ ก็มีเวลาก็ถ่ายนะครับมีเวลาก็ถ่ายลงให้ FC ได้ดูกัน เวลามี ทีมงานนะครับบ้านเรามาทำงานใกล้เคียงก็เข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็เสร็จจากนี้เขาน่าจะไป นั่นแหละครับใกล้ๆผมนั่นแหละ เพราะว่าเขามีญาติพี่น้องอยู่นี่ครับ ญาติพี่น้องก็เป็นอบต.อยู่นี่ครับก็เลยดึงรถมาได้นะครับ ก็เป็นทางผ่านนะครับทางผ่าน ผมก็จะไปหนองบัว ครับถ้าไปซ้ายก็ไปบ้านผมฮะ ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วครับประมาณอีก10 กว่าโล ฮะ เจอกันคลิปงานแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ